วันพิพากษาอนาคตของเอริค เทนฮากถือว่าผ่านพ้นมาแล้วนะครับ กับกรอบเวลาวันอังคารที่บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีกำหนดวาระการประชุมเรื่องราวต่างๆ ซึ่งหนึ่งในหัวข้อที่เชื่อว่าจะมีการแทรกเข้าไปเป็นกรณีพิเศษด้วยเลยก็คือ ความเป็นไปเรื่องผลงานทีมภายใต้การทำงานของเอริค เทนฮากที่แทบทุกฝ่ายไม่ว่าจะสื่อประเภทไหนก็ล้วนปักใจเชื่อกันแล้วว่าเบรกทีมชาติรอบนี้น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบนเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงแน่นอน แต่จนแล้วจนรอดผ่านมาจนถึงเวลานี้ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงชื่อเอริค เทนฮากอยู่นะครับตามรายงานของนักข่าวที่ทำข่าวสายแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดล้วนระบุตรงกันในขั้นต้นว่าผลจากวาระการประชุมครั้งล่าสุดนี้ยังคงไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของเอริค เทนฮากออกมาโดยเนื้อหาของการประชุมก็จะเป็นในส่วนที่พวกเราสับหลอกลงไว้ในคลิปเช้าวันพุธอาทิเช่นเรื่องโครงสร้างพัฒนาชุมชนโดยรอบโอลด์แทฟฟอร์ดโครงการปรับปรุงสนามและอัปเดตสถานะด้านการเงินภายในหมู่ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องส่วนกรณีเอริค เทนฮากตามที่มีนักข่าวนำเสนอออกมาก็ยังต้องใช้คำว่าคลุมเครือนะครับคือไม่มีนักข่าวรายใดที่ยืนยันชัดเจนว่าบอร์ดบริหารมีการลงมติหรือมีท่าทีอะไรต่อสถานะของกุนซือชาวดัตช์พวกเขาเลยเขียนแค่ในภาพกว้างๆแค่ว่ามันยังมีความเป็นไปได้หมดเลยทั้งการแยกทางหรือให้โอกาสเอริค เทนฮากได้กลับมาทำหน้าที่ต่อหลังเบรกทีมชาติรอบนี้ส่วนเนื้อหาของแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวโดยเฉพาะส่วนงานของซามูเอล ลัคเฮิร์ตแม้จะค่อนข้างมีการปล่อยข่าวปล่อยสกู๊ปอะไรออกมาบนหน้าเว็บไซต์เยอะหน่อยแต่เนื้อหารายละเอียดลึกๆแล้วก็แทบไม่มีอะไรไปมากกว่าการคาดเดาทิศทางบวกกับการเสริมข้อมูลเก่าๆอาทิเช่นว่าย้อนไปตอนซัมเมอร์มีผู้บริหารของปีศาจแดงภายใต้อีนอตกรุ๊ปตะเวนพูดคุยกับผู้จัดการทีมที่กำลังว่างงานอยู่หลายคนแล้วก็โยงใยสะท้อนว่าการที่ฝ่ายบริหารเคยทำเช่นนั้นมันมีแนวโน้มว่าในหัวพวกเขาก็เคยคิดเรื่องการแยกทางกับเอริค เทนฮากมาก่อนฉะนั้นกับปัจจุบันที่ผลงานไม่เป็นไปด้วยดีมันก็มีโอกาสที่ฝ่ายบริหารจะรื้อแผนการปลดกุนซือชาวดัตช์มาปัดฝุ่นใหม่ยกตัวอย่างหัวข้อบทความของซามูเอล ลัคเฮิร์ตก็เช่นว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงมีแผนการเรื่องการปลดผู้จัดการทีมออกตามเดิมตอนนี้เอริค เทนฮากยังคงเป็นผู้จัดการทีมแต่อนาคตของเขาไม่แน่นอนอย่างมากกับเบรกทีมชาติรอบนี้หากใครที่พอจะติดตามข่าวสารของปีศาจแดงก็ย่อมทราบดีนะครับว่าซามูเอล ลัคเฮิร์ตนี่คือไม้เบื่อไม้เมาในการทำข่าวซึ่งเอริค เทนฮากไม่นิยมชมชอบนักและเคยมีการสั่งห้ามนักข่าวรายนี้เข้ามาทำข่าวช่วง press conference มาแล้วครั้งหรือ2ครั้งส่วนเนื้อหาในบทความข่าวจากหัวข้อดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าการบรรยายว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างกับช่วงการทำงานท้ายๆของกุนซือคนก่อนๆที่เคยประสบชะตากรรมถูกปลดทั้งหลุยส์ ฟานเกา โชเซ่ มูรินโญ่และโอเลกุนาโซชาจะเรียกว่าเป็นการขายหัวข่าวคำว่า sack หรือปลดตัวโตๆให้คนสนใจก็คงไม่ผิดเท่าไหร่และที่สำคัญคือทิศทางข่าวไม่ใช่แค่จากซามูเอล ลัคเฮิร์ตเท่านั้นหากแต่แทบทุกสำนักทุกนักข่าวล้วนนำเสนอในแนวทางคล้ายกันหมดคือรู้ว่าไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรออกมาจากการประชุมบอร์ดบริหารของปีศาจแดงเมื่อวันอังคารแต่โหมข่าวต่อไปโดยเน้นคำว่าปลดอาจมีบ้างที่แซมๆว่าสุ่มเสี่ยงจะถูกปลดก็เป็นเรื่องของเทคนิคการนำเสนอของใครของมัน ขณะที่นักข่าวสายลึกที่แหลงการทำข่าวสูงๆหน่อยก็จะไม่ได้เล่นข่าวอะไรมากนักซึ่งก็เป็นการสะท้อนทิศทางว่าณตอนนี้ในส่วนของอนาคตเอริก เทนฮากมันยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรสำคัญออกมาจากฝ่ายบริหารสโมสรเลยจริงๆพวกเขาก็เลยไม่อาจเดินเรื่องไปต่อได้โดยไม่มีข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมมารายงานขณะที่ ESPN ก็ระบุเอาไว้ว่าในส่วนของตัวเอริก เทนฮากที่เวลานี้อยู่ในช่วงของการไปพักผ่อนและคาดว่าน่าจะกลับมาประจำการที่แคริงตันในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็ยังคงมีความมั่นใจว่าตนจะไม่ถูกปลดและมีการเตรียมความพร้อมที่จะกลับมาทำงานและทำหน้าที่ข้างสนามในโปรแกรมหลังเบรกทีมชาติคือการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดตามปกติส่วนบทความข่าวชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาจากจอร์จ สมิธนักเขียนอาวุโสของแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวตั้งประเด็นเรื่องที่เอริก เทนฮากชอบใช้คำกล่าวอ้างเรื่องการที่เขาจัดทีมลงสนามในแต่ละนัดว่าเป็นนโยบายการ rotation ผู้เล่นเนื่องจากในมุมคิดของกุนซือชาวดัตช์นั้นมองว่าทีมกำลังจะมีโปรแกรมการแข่งขันหลายเกมรอให้ลงสนามแต่จอร์จ สมิธตั้งข้อสังเกตว่านั่นก็แค่คำกล่าวอ้างของเอริก เทนฮากก็เท่านั้นโดยยกตัวอย่างเคสการ drop ลิซานโด มาร์ติเนสกับมัตไทเดลิกในเกมเยือนเสมอแอสตันวิลล่าว่านี่คือการ drop ผู้เล่นจากผลงานของการที่ทั้งสองคนมีผลงานที่ไม่ดีในระยะหลายเกมหลังมากกว่าจะเป็นเรื่องของการ rotation ธรรมดาทั่วไปจริงๆจอร์จ สมิธชี้แบบนี้ครับเขาบอกว่าการที่ผู้จัดการทีมจะหมุนเวียนผู้เล่นใช้งานนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่กรณีของเอริก เทนฮากมันเป็นความย้อนแย้งในแง่ที่บางจุดเขาเปลี่ยนแล้วอ้าง rotation ทว่ากับบางจุดที่สมควรต้อง rotation เขากลับตะบี้ตะบันใช้งานผู้เล่นจนดูแล้ว overload มากไปตัวอย่างเช่นเคสคริสเตียน เอริกเซนซึ่งเล่นเต็มเกม 90 นาทีทั้งเกมเยือนปอร์โต้และแอสตันวิลล่าทั้งที่อายุปาไป 32 ปีซึ่งเหมาะสมมากกว่าที่จะถูกลำดับความสำคัญการลงสนามให้เหมาะสมกว่านี้จอร์จ สมิธชี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดครับที่คริสเตียน เอริกเซนจะได้ลงเล่นต่อเนื่องเพราะผลงานของเขาก็ค่อนข้างดีด้วยในช่วงนี้แต่ประเด็นมันอยู่ที่นโยบาย rotation ผู้เล่นที่เอริก เทนฮากชอบพูดนั้นข้อเท็จจริงมันมีน้ำหนักที่แปลกประหลาดเกินไปเมื่อดูว่ามีบางคนที่ควรถูก rotation แต่ไม่โดนกับบางคนไม่ควรโดนกลับโดนเป็นคำถามที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับนโยบายการหมุนเวียนผู้เล่นและการคิดในระยะยาวของเอริก เทนฮากอีกทั้งการที่เทนฮากนำเอาการ rotation มาใช้งานก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ประสบความสำเร็จซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากคุณภาพของขุมกำลังที่ค่อนข้างจะมีช่องว่างห่างกันพอสมควรซึ่งจุดนี้เองมันก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่ามีผลกระทบเรื่องความต่อเนื่องในการทำผลงานไม่มากก็น้อยนอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมด้วยว่ามีความเป็นไปได้ที่ตัวของเอริก เทนฮากอาจจะคิดมากเรื่องของการหมุนเวียนผู้เล่นเพราะมีบทเรียนจากฤดูกาล 2023-24 ที่เผชิญวิกฤตตัวผู้เล่นบาดเจ็บจนเสียทรงการทำทีมไปแทบตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งในแง่หนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจและเข้าใจได้ถ้าสาเหตุที่เขาเลือกใช้นโยบาย rotation แต่จอห์น สมิธก็ชี้สัจธรรมอย่างหนึ่งของวงการฟุตบอลครับว่ายิ่งความกดดันเพิ่มมากขึ้นเท่าใดการตัดสินใจทุกอย่างของคนเป็นผู้จัดการทีมก็จะได้รับการตรวจสอบมากขึ้นเท่านั้นและการหมุนเวียนผู้เล่นนั้นไม่มีใครปฏิเสธได้แน่ว่ามันถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับสโมสรทุกแห่งในทุกระดับแต่ก็ต้องมีความสมเหตุสมผลในระดับหนึ่งด้วยเช่นกันซึ่งความสมเหตุสมผลนี่แหละครับที่ถูกมองว่ามันขาดหายไปจากการ rotation ของเอริก เทนฮากที่ทำมาตลอดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลต่อที่เนื้อหาอีกบางส่วนที่เกี่ยวพันกับแม็กอาเลกีอดีตกุนซือยูเวนตุสที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงแถมสื่อบางเจ้ายังรายงานถึงขั้นว่านี่คือตัวเลือกที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพร้อมหนุนหลังสุดตัวเลยด้วยเนื่องจากชมชอบแนวทางการทำงานเป็นทุนอยู่แล้ว โดยรอบวันที่ผ่านมาจะมีที่ตูโต้แมคาโตสื่ออิตาลีอ้างอิงคำสัมภาษณ์ของที่ปรึกษาใกล้ชิดของตัวกุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้ที่กล่าวว่าจริงๆแล้วแม็กอเลกีหาได้มีความสนใจอยากย้ายออกไปทำงานต่างแดนพร้อมทั้งกล่าวว่าแม็กคว้า trophy ได้แทบจะทันทีเมื่อไปทำงานที่มิลานฉะนั้นโอกาสที่เขาจะกลับไปที่นั่นอีกสักครั้งดูจะเป็นอะไรที่ perfect และเหมาะสมกว่ากับคุณภาพของเขาที่ได้มีความแข็งแกร่งในแนวรุกอยู่แล้วแม็กจะนำเอาความแข็งแกร่งในแนวรับเข้าไปผมเชื่อว่าถ้ามิลานเสนอมาแม็กจะตอบรับอย่างแน่นอนปิดท้ายที่เนื้อหาอีกบางส่วนของไทโรนมาเชลที่ออกมาชี้ประเด็นการตัดสินอนาคตของเอริกเทนฮากโดยใช้คำว่าบางทีฝ่ายบริหารของปีศาจแดงอาจต้องมองไปที่ครั้งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเคยตัดสินใจแยกทางกับกุนซือของพวกเขาเพื่อเริ่มต้นใหม่แบบจริงจังซึ่งบริบทที่ไทโรนมาเชลกล่าวอ้างถึงก็คือตอนที่ลิเวอร์พูลแยกทางกับเบรนแดน ร็อดเจอร์พร้อมชี้ความเหมือนกันอย่างหนึ่งของเบรนแดน ร็อดเจอร์ช่วงท้ายๆก่อนตกงานว่าเหมือนกับตอนนี้ของเอริกเทนฮากนั่นคือการยกสถิติมาง้างว่าทีมกำลังเดินไปในทางที่ถูกต้องโดยตอนนั้นเบรนแดน ร็อดเจอร์มักจะพูดถึงผลงานการพาทีมไม่แพ้6เกมติดต่อกันของเขาท่ามกลางความกดดันถาโถมที่หลายฝ่ายมองและรู้สึกตรงกันว่าเวลาของเขาที่แอนฟิลด์นั้นหมดลงแล้วไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเอริกเทนฮากในตอนนี้แม้อินเนอร์กรุ๊ปจะค่อนข้างชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ยอมตัดสินใจอะไรสำคัญบนสภาวะตื่นตระหนกหรือก็คือเลือกจะพิถีพิถันมากที่สุดหากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทว่าจุดหนึ่งที่ไทโรนมาเชลก็ให้ความเป็นธรรมนั่นคือต้องเข้าใจว่าบริบทตอนนั้นเรื่องของกุนซือตัวเลือกที่พร้อมเข้ารับงานในตลาดตอนนั้นมีทั้งคาร์โล อันเชลอตติและเยเกนคล็อปซึ่งจะผิดกับตัวเลือกในตลาดตอนนี้หากว่าปีศาจแดงตัดสินใจแยกทางกับเอริกเทนฮากพวกเขาก็ยังมองไม่ชัดนักเกี่ยวกับรายชื่อกุนซือที่วางอยู่ในตอนนี้ที่หากเลือกแล้วจะสามารถเข้ามาแล้วตอบโจทย์วิสัยทัศน์ทำงานในระยะสั้นกลางและยาวได้แม้หลายฝ่ายจะมองว่าโทมัสทูเคิลคือตัวเลือกที่มีศักยภาพทว่าก็ต้องไม่ลืมพิจารณาปัจจัยเรื่อง character และการทำงานที่ถูกมองว่าล้มเหลวล่าสุดกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเข้ามาประกอบด้วยว่าเป็นราคาของความเสี่ยงหรือจะทางเลือกอย่างเกเรตเซาเกตก็ถูกมองชัดว่าเป็น choice ที่แฟนบอลปีศาจแดงส่วนมากไม่พึงใจแน่จะเห็นว่าทางเลือกของกุนซือที่มีแนวโน้มจะเข้ามาแทนกรณีเอริกเทนฮากถูกปลดมันค่อนข้างจำกัดวงแคบนะครับซึ่งนี่อาจเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งด้วยซ้ำที่ว่าทำไมอินเนอร์กรุ๊ปยังไม่มีท่าทีใดๆต่ออนาคตของเอริกเทนฮากออกมาหลังการประชุมครั้งล่าสุดสุดท้ายแล้วก็ต้องติดตามดูอัปเดตกันต่อไปครับเชื่อได้เลยว่าจนกว่าจะหมดเบรกทีมชาติหากไม่มี official ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแยกทางกับเอริกเทนฮากข่าวเรื่องปลดหรือไม่ปลดก็ยังคงถูกเล่นถูกนำเสนอรีไซเคิลวนไปแบบนี้ทุกวันครับ